วันนี้ฉันปวดเมื่อยฉันทำงานมากฉัน ก้มเงยมากกินสะบักจม ปวดตรงนี้ล้าวมาตรงนี้หรือปวดตรงนี้ดันมาข้างหน้าหายใจไม่อิ่ม แล้วพอเราคลายพื้นฐานบ่าพื้นฐานหลังเสร็จแล้ว เราก็จะกลับมาบริเวณ ข้อไหล่ด้านหลังและข้อไหล่ด้านหน้า แล้วกล้ามเนื้อที่มันอยู่บริเวณ บน นี่ มันจะมีกล้ามเนื้อ มัดเล็กๆซึ่งอยู่บนกระดูกสะบัก นะครับ มัดนี้ถ้ามันอักเสบเมื่อไหร่ มันจะปวดร้าวลงมานี้เลยแล้วกด ก็มีอาการเจ็บอย่างมากๆเพราะฉะนั้นตรงนี้สำคัญ เราอย่าไปสร้างความเจ็บปวดให้เขา ถ้าเรากดเขาเจ็บหมอดีใจว่ากดถูกไม่ใช่เลยครับมัน สร้างความทรมานให้ผู้ถูกนวด เราแค่ทำเบาๆอย่างเงี้ยเขาก็เจ็บแล้วครับ นะครับหรือไม่ก็ใช้นิ้วกดอย่างนี้นิ่งๆครับอย่างเงี้ย แค่ผ่อนคลายนะครับ แต่ถ้าเกิดว่า เราไปกดจนเขาทนไม่ได้มันไม่เป็นผลดีครับกล้ามเนื้อเขาจะเกร็งแล้วเกิดการบาดเจ็บ พอเราคลายตรงนี้เสร็จแล้ว เราก็มากดรอบสะบัก พอกดรอบสะบักเราทำอย่างนี้ครับไม่ใช่โทษที รอบๆต้นแขนนี่ครับ รอบต้นแขนสมมติว่าเขามีที่วางเราก็สบาย ถ้าเขาไม่มีที่วางแบบนี้เราต้องยกแขนเขา กดรอบนี้เลยครับ นี่คือกดรอบบริเวณข้อไหล่ด้านหลัง บางคนถ้ามีปัญหาเรื่องไหล่ติดด้านหลังมันก็จะติดแนวนี้แหละครับ หรือไหล่ติดหรือไหล่ขัดมันก็จะขัดบริเวณข้อไหล่ ตรงนี้นะครับตรงที่มัน รอยพับมาครับด้านหลัง
การแก้อาการเลย
เนี่ยอันนี้มาเกี่ยวกับเรื่องแขนเนาะ
แก้อาการไหลติดอืม
ไหลมาที่เรื่องแขนแล้วนะ สมมุติว่าเราจะเพิ่มเติม อันนี้เขาเรียกว่าต้องใช้บริเวณโยกหน่อย โยกกลับมา มือนิ้วมือละดันมือนี้ดึงกลับ อันนี้ไปโยกก็จะได้อีกรสชาติหนึ่งเนาะ
เคยเห็นแหละ
ดึงกลับมา อันนี้คือการเคลื่อนย้ายเส้นเอ็น นะครับดึงกลับปึ๊บ แล้วเราจะทำทางด้านหน้า นะพร้อมๆกันสมมุติเราทางด้านหน้าแล้วก็มากด ได้ไหม เจ็บไหม
โทษนะคะ
เราต้องดึงแขนมาข้างหน้าอีก
เราก็ต้องดึงกลับสวนกันอย่างนี้ครับ อันนี้เราสามารถทำในกรณีที่มันนั่ง เราจะทำยังไงให้มันเกิด ดัน ดัน เราย่อตัวไปหาเขาเงี้ยครับ อันนี้ก็
คือใช้ดันอย่างเดียวแขนซ้ายนี่ไม่ดึงไม่ดึงแขนคือแค่หมุนแขนเข้ามา
ดึงดันครับดึงดัน อันนี้ดึงเข้ามาหาตัวเราอันนี้ดันออกไป นะครับ อันนี้เราก็ได้คลายกล้ามเนื้อบริเวณ ข้อไหล่ด้านหน้าและข้อไหล่ด้านหลังเป็นที่เรียบร้อยแล้ว ถ้ากรณีไหล่ขัดไหล่ติดนะมันจะปวดอยู่2จุดนี้แหละครับ ด้านหลังติดมันก็จะปวดตรงจุดเนี้ย จุดที่บริเวณถึงเรียกว่าหัวมุมไหล่ด้านหลัง ถ้าเป็นลักษณะเรียกว่าสัญญาณหนึ่งแขนนอกสัญญาณหนึ่งแขนในนั่นแหละครับ สมมุติว่าเราได้ ตรงนี้แล้วเราจะคลายกล้ามเนื้อตรงนี้ จุดที่มัน มีหน้าที่ยกแขน เนี่ย ยกแขนกลางแขนตรงนี้กลางแขนเนี่ยกล้ามเนื้อมัดเนี่ยไอตัวเดียวตอยเนี่ย เราก็คลายอย่างเงี้ยครับ อันนี้เรากดทางนี้มันก็จะดันไปข้างหลัง นะครับแต่ถ้าเราจะคลายข้างหลังนะเราก็ต้องกลับตัวเรานะครับ เราจะอยู่นิ่งนะเราต้องเดินไปเดินมานะครับ
ต้องเดินนะคะ
หมอต้องคือเราต้องมีวัตถุประสงค์ว่าเราจะกด มัดแถบหลังหรือมัดแถบหน้าถ้าจะอยากกดมัดแถบหน้าจะมายืนแถบหลังมันก็จะกดยังไงล่ะครับเข้าใจไหมครับเราก็ต้อง เนี่ยดันอย่างนี้ เท่ากับอยู่ในร่องมัดกล้ามเนื้อทั้งหมดเลย สมมติว่าเราอยากกดแนวแขนกดสบายเลย เรา กด แนวนิ้วกลาง นิ้วกลาง แนวนิ้วนาง แขนนะก็จะมีเหมือนกับแขนด้านหน้าเหมือนกันนะ เวลาคนปวดเมื่อยมันก็จะปวดเนี้ยนะครับ แนวนิ้วนาง นะครับ แล้วกดไล่แนวแขนเข้ามาทั้งแนวนิ้วกลาง แนวนิ้วกลางนะ ไล่มาแนวนิ้วนางไล่ ถ้าเราอยากกดข้างหน้าเราก็กลับตัวเรามาอยู่อย่างนี้เหมือนเดิม
อืมอืมอืม
แนวนิ้วกลาง แนวนิ้วนางนิ้วก้อยเรากดไล่ กดไล่ พอเราไล่จนครบเนี่ยเราจะกด บริเวณ หลังมือแล้วก็กดร่อง นี้ตื้นตันเหลือเกินนะ
อาจารย์
นี่ไง ตรงนี้เช่นกัน
คุณเฉลยศักดิ์อะ
เห็นไหม มันแข็ง เราก็กดอย่างนี้ กดไล่อะไรอย่างนี้ก็จะจบเราแล้วเสร็จแล้วแล้วก็ คลาย คลาย คลายนิ้วก็จบแล้วเนี่ย นี่ เนี่ย แล้วก็ดึงนิ้วให้เขาก๊อกก๊อกก๊อกไม่ก๊อกก็ไม่เป็นไร เนี่ย ดึงแค่มันเคลื่อนนี่ก็ได้จบเรื่องพื้นฐานแขน ถ้าเขามีปัญหาเราก็ ตรงนี้เราก็เน้นตรงนี้เยอะ ตรงนี้เยอะๆมีปัญหาตรงไหนก็เน้นกลับไปเน้นตรงนั้น ตรงนี้ สามารถกดได้นะ นี่สามารถกดได้นะครับ อันนี้ก็เรียกกระดูก อะไรนะ ไหปลาร้าเนาะโบราณก็เรียกกระดูกรากขวัญ โบราณเรียกกระดูกรากขวัญ เราจะเรียกไหปลาร้า เราจะสามารถ เอาไว้เพิ่มเติมเกี่ยวกับคนที่มีปัญหาเรื่องสะบักจมแล้วมาปวดตุ๊บๆบริเวณนี้ ที่มันปวด ตึงข้างหลังแล้วก็จะมาปวดเหมือนมีอะไรเสียบอ่ะ นะเหมือนมีอะไรมาเสียบแล้วมาทะลุหน้าอก เราก็สามารถจะ กด ชิดร่องกระดูกไหปลาร้านะ กดทีๆไปไม่ต้องกดแรงมาก
อันนี้ก็เหมือนกันก็คือกดออกจากกระดูกไหปลาร้า
ครับกดไปชิดกระดูกนะครับน้ำหนักมันจะปัดลงล่างเองครับ
กดชิดกระดูก
ครับครับอย่ากดแถบบนนะ เดี๋ยวตรงนี้ถ้ากดแถบบน มันจะเบียดเส้นเลือดทันทีเลยนะครับ
เย่
อันนี้นี่กดตรงนี้กระดูกเนาะกดมุมนี้ ติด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 กันมา ตรงเนี้ยมันเป็นปลายกล้ามเนื้อช่วยหายใจช่วงหน้าอกไงเวลาคนเป็นสะบักจมมันจะหายใจไม่อิ่ม เราต้องมาคลายตรงนี้ให้เขาครับ เนี่ยคลายกล้ามเนื้อปลายกล้ามเนื้อช่วงนี้ให้เขา
เริ่มต้นจากหัวกระดูกของไหปลาร้าแล้วก็ไล่ไป
ครับ ครับตรง ครับติดกับกระดูกไอ้ประจันอกนะครับ
ไล่
ไล่ไปทีๆครับไม่ต้องรีบให้มันห่างๆนะเพราะว่า ค่อยๆต่อนิ้วแตะแตะแตะไปเรื่อยๆนะครับแต่จน
อาจารย์น้ำหนักเป็นไงคะ
น้ำหนัก
เบาๆใช่ไหมคะ
เป็น เบาถึงกลาง นี่เราก็จะมาเน้น ปลายไหปลาร้าอีกจุดหนึ่งนี่ครับ พวกกลุ่มที่เหนือไหปลาร้าเราสามารถนวดได้แต่นวดด้วยความระมัดระวังนะครับ ก็คือแค่กดเบาๆอย่างเงี้ย นะครับกดเบาๆ ไม่ต้องกดให้ถึงเส้นประสาทนะ กดเบาๆนะครับ แค่เรากดเบาๆนะถ้ากดลึกลงไปเจอเส้นประสาทนะครับเนี่ย ในราชสำนักเขาเรียกว่า สัญญาณไหลสี่นะครับ พวกนี้พอกดตรงนี้มันจะไปกระทบกับเส้นประสาทที่อยู่ด้านล่างนะครับเราต้อง กดให้มันรู้สึกเบาๆนุ่มๆนะครับอย่าไปเขี่ยเขานะ ถ้าเราเขี่ยอย่างเงี้ยเดี๋ยวประสาทเขาช้ำก็จะเกิดการชาแขนนะครับ ครับนั่นก็คือถ้ากดแรงมันก็จะแล่นลงมาตามแขนด้านใน คน หมอไม่รู้เรื่องก็นึกว่าดี จริงๆอันตรายสุดๆเลยนะ เพราะเดี๋ยวคนถูกนวดจะมีการชา
กดเข้า upper cat ใช่ไหมคะ
ครับกดให้มันรู้สึกว่ามันหย่อนนะครับไอ้ช่วงความตึงเครียดช่วงเนี้ย แต่ไม่ต้องให้มันถึงกับเส้นประสาท ก็นึกว่าประมาณสัก 20% นะครับจาก 100% น่ะ
เออ เอาเลยเออ
น้ำหนัก เนี่ย
ยังถ่ายไม่เสร็จภารกิจ
อันเนี้ย เพื่อไปผ่อนคลายกับการตึงเครียดของกล้ามเนื้อช่วยหายใจ เขาก็รู้สึกว่า ไม่รู้สึกเจ็บ ถ้าเรากดแรงอีกนิดนึงเขาจะเจ็บ เจ็บแล้วร้าวลงมา
ตรงนี้มันอยู่อย่างนี้สามเส้น
มันจะเป็นไอเอ็นคอครับ แต่ที่ลอดลงมาที่ เข้ามาที่ตรงไอ้ ใต้รักแร้ นะครับเส้นประสาทวิ่งลอดตรงนี้เพราะฉะนั้นจุดนี้ที่เขาบอกว่าข้อห้ามข้อควรระวังนะครับ ที่เขาบอกข้อห้าม ตรงนี้มันเป็นข้อห้ามหรือข้อระวัง ข้อระวังเนาะ
ควรระวัง
นี่คือข้อควรระวังไม่ใช่ข้อห้ามนะถ้าข้อห้ามคือมันต้องตรงนี้ไงครับนี่ไง
เส้นเลือดขอด
นี่คือข้อห้ามไม่ใช่ระวังเลยนะห้ามเลย เห็นไหมครับตรงนี้เป็นข้อระวัง ตรงใต้ไหปลาร้าคือข้อระวัง นะครับ ตรง บริเวณข้อไหล่คือข้อระวัง ไม่ใช่ข้อห้าม เดี๋ยวลองนวดพื้นฐานทำท่านะ เอามือมาอย่างนี้ได้แต่รู้สึกตึงๆแล้ว แต่ นั่นแหละมันเป็นขัด หรือ ถ้าจะแยกออกยังแยกออกจากสะบักจมอีกนะ
อันนี้แย่อาจารย์
ถ้าเกิดว่าตรงเนี้ย
ใช่
มันทำอย่างนี้ได้แต่รู้สึกตึงเอามือมาอย่างนี้ได้รู้สึกตึง ยกแขนขึ้น ไม่สุดไม่แนบหู ไม่มีติด ตัดจากไหล่ติดไปเลย อันเนี้ยอาการตึงของกล้ามเนื้อคอบาไหล่
ที่บอกว่าที่เมื่อกี้เนี่ยหมายถึงคนไข้ทำเองหรือเราทำให้กับเขา
เราต้องให้คนไข้ทำแล้วทำให้เรา
คือเขาทำไม่ได้ตามนี้จะเป็นอาการ
สมมติว่าคนไข้บอกว่าเฮ้ยเรามาเขาก็จะบอกว่าเฮ้ย ปวดตึง เนี่ยปวดตึงบริเวณตรงเนี้ย เรารู้แล้วถ้าปวดตึงนี้คือโรคอะไร เป็นสะบักจม แต่สะบักจมมันจะมีอาการที่ยังไม่ร่วมกับร้าวลงแขน ถ้าเกิดว่ามันเป็นแค่ตรงนี้แล้วรู้สึกว่า มีการปวดทะลุมาตรงไหปลาร้าด้านหน้า หายใจจะไม่อิ่ม จะต้องหายใจแรงเรามาจับดูตรงนี้แข็งแข็งแข็ง นะกล้ามเนื้อบ่าจะตึงแข็งหมดเลยกล้ามเนื้อตรงแขนก็ตึง นะแสดงว่าเป็นแค่สะบักจมไม่เกี่ยวกับอะไรติดแล้วนะ คนไข้ต้องถามคนไข้ว่า หายใจอิ่มไหมคนไข้บอกหายใจต้องใช้แรงมากเกินไป หายใจบางทีเจ็บเสียวแปลบนึกว่าเป็นโรคหัวใจ ผู้ที่สะบักจมทั้งนั้นเลยนะ บางครั้งเป็นซ้ายบางครั้งเป็นขวา แล้วก็นึกว่าเป็นโรคหัวใจ บางทีเป็นส่วนมากจะเป็นข้างซ้ายข้างเดียวกับหัวใจเลยคนไข้ก็ตกใจ นะเราก็มาคลำหูบ่าตึง นะบ่าตึง พอเสร็จแล้ว ตรงนี้ก็ตึงตรงนี้ก็ตึง ก็คลายกล้ามเนื้อหลังส่วนบนบ่า เนี่ย ข้อไหล่ ด้านหน้าด้านหลัง เดี๋ยวอาการตรงนั้นก็ค่อยๆดีขึ้น นะสมมติว่าคนไข้มาหาเราคนไข้ยกแขนคนไข้ยกแขนได้แค่นี้ อย่างนี้เรียกว่าไหล่ติดได้ไหม เรียกว่าไหล่ติดได้ไหมเนี่ยยกแขนขึ้นแค่นี้ เรียกได้ยังไงเรา
อาจจะขัดก็ได้
ถ้าไหล่ติดนะเธอเอ้ยยกมาแค่นี้ไหล่ลู่แล้วครับก็ข้อไหล่มันเคลื่อนไหวไม่ได้มันจึงเรียกว่าไหล่ติด แต่คนไข้กลับยกขึ้นได้ถึงแค่นี้ มันแค่ตึงๆขัด
ถ้าไหล่ติดคือหัวไหล่เราเนี่ย
โอ้ยก็หัวไหล่เนี่ย
ไม่กระดุกกระดิกเลย
มันเป็นหุ่นยนต์ไงพอเรายกตรงนี้ตรงนี้มันจะถูกยืดออกมันก็เจ็บ
มันจะชะงัก
เวลาเรายกตรงนี้ตรงนี้จะถูกยืดออกมันก็เจ็บเราจึงยกแขนแล้วไหล่มันจะลู่ขึ้นเพราะว่ามันเป็นแท่งเดียวมันเคลื่อนไหวไม่ได้เรียกว่าไหล่ติด นะ
ก็ยัง
เนี่ยอย่างเงี้ยถ้าเกิดว่าคนไข้บอกว่ายกคนไข้ยกขึ้นได้แค่นี้ มันไม่ไหล่ติดแล้วนะ มันเป็น
อาจจะขัดก็ได้หรือจมก็ได้
กล้ามเนื้อมัดนี้เกร็งตัว นี่ เวลาเราจะได้นวดถูกไงเวลาคนไข้ปวดอย่างเงี้ยเฮ้ยกล้ามเนื้อไอ้ซูป้ากล้ามเนื้อบ่าเนี่ย มัน
แข็ง
แข็งตัวมันมีหน้าที่อะไรหดตัวเพื่อให้ยกชูแขนที่ติดหู อีมัดเนี้ยมันมีหน้าที่ยกแขนให้ติดหู แต่ปรากฏว่าอีมัดนี้มันไม่หด นะ มันก็จะทำให้แขนมาติดหูไม่ได้ ถ้ามันทำงานได้ครึ่งเดียวมันก็ได้แค่นี้ เพราะมันหดตัวไม่ได้แบบนี้แต่มันหดตัวได้แค่นี้ นะครับเวลายกมา90องศาหมดหน้าที่ตัวนี้แล้วนะครับ ไอ้ตัวนี้มีหน้าที่กางแขน คุมไหล่เนี่ยมันมีหน้าที่ได้แค่นี้ หมดหน้าที่มันแล้ว ถ้าจะยกให้ขึ้นมาอย่างนี้ ต้องหงายมือขึ้น ให้เปลี่ยนองศาแล้วยกอย่างนี้ เป็นหน้าที่ของตรงนี้แทนแล้วใครจะมายกมือขึ้นอย่างนี้ได้
อืม
มันยกมันผิดองศาข้อไง นะครับตรงนี้ยกได้แค่90องศา แต่ถ้าเราต้องการจะให้แนบหูก็ต้องให้คนไข้หงายมือขึ้น ยกขึ้นมาอย่างนี้
อืม
แล้วคว่ำมือยกขึ้นจะยกได้ยังไง มันผิดองศาข้อ เดี๋ยวจะไปฉีกแขนคนไข้แล้วเวรกรรมเลยนะ
อืม
งานเข้าเลยนะโอ้จากคนไข้ยก ไม่ทำยังไงข้อเขา
น่ะไหลติดแล้วน่ะ
ไหลหลุดง่ายๆเลยนะท่าเนี้ย
บอกว่าไหลติดจริงไม่ใช่เราผิด
ก็ อย่าทำนะเดี๋ยวขี้เกียจแก้กัน
เรายกเขาผิด
เวลาถ้าคนไข้บอกว่า จะยกแขนคนไข้ก็คือ มาอย่างนี้
อืม
ต้องพลิกมือให้เข้าหาตัว มันจะได้องศาข้อ นะครับ ถ้าเกิดว่า เขายกแขนขึ้นมาได้แค่นี้เขาร้องโอยละ ไหล่ติด เนี่ยไหล่ติดแค่นี้อุ้ยไม่ไหวไม่ไหว ติดละ นะ พอปุ๊บเรารู้เนี่ยเราก็ต้องมาว่าข้างหน้าข้างหลังอีกแล้วต้องหาเนี่ยถ้าติดข้างหน้าก็จะติดซอกนี้ติดข้างหลังก็จะติดซอกนี้ เราจับ เนี่ย เราจับนี่นะเนี่ยตรงปลายมือ เราพอดีแหละมันจะติดนะติดข้างหลังก็ข้างหลังก็ตรงนี้ข้างหน้าก็ตรงนี้ ตรงที่เวลาเราดึงแขนแล้วมันพับนั่นแหละครับมันจะติดตรงนั้น
เป็นร่องเดียวกับที่เราเปิดตัวลมใช่ไหม
อันเดียวกันเลยครับเวลาเราดึงแขนแล้วมันพับอ่ะไหล่มันจะติดมันจะขาดตรงนั้น
อืมมาพี่ติดแน่นอน
เราดึงแขนมาข้างหลังแล้วตรงไหนตรงนี้มันพับมันก็จะติดตรงนี้
เชิญ เอ้าก็ไปลุยคนนะ
เราก็กด
ดิฉัน
ดึงแขนแล้วก็กดด้วย
เรียกอะไรอะไรอะไรเข้านะ
ก็เวลาไหล่ติดเนี่ยนะเขาจะขึ้นมาแค่นี้เขาร้องแล้วนะ
ของเข้า ดิฉันของเข้าอยู่ตอนนี้
ให้เขายกเองเขาก็จะยกแล้วไหล่มันก็จะเป็นแท่งลู่ขึ้นมาอันเนี้ย ให้สันนิษฐานไงว่า
ไหล่ติด
สมมุติว่า มันไหล่ติดจริงหรือเปล่า เราก็ต้องถามคนไข้เพิ่มว่าไอ้ที่ยกเมื่อกี้เนี้ยเจ็บตรงไหน คนไข้บอกส่วนมากจะเจ็บด้านหน้านะ เราก็จิ้มตรงนี้ก็คิดว่ามันเจ็บเลยอะ ถ้าจิ้มปุ๊บเอ้า คนไข้บอกมันไม่เจ็บ ถ้าจริงเราก็ต้องหาว่าเฮ้ยสรุปแล้ว
เราต้องฝึกของเราเองก่อนเราถึงจะไปทำเขา
เก็บจริง เก็บจริง
เจ็บจริงเจ็บจริงแปลว่าอะไร
เก็บจริง
มันเจ็บมันคลาย
ป่วยจริง ตอนนี้เรามาดูว่า สรุปแล้วไอ้ที่มันติดมันฉีกหรือยัง
แล้วก็เราก็ โกยออก
สาเหตุของที่มันติด
โกยกล้ามเนื้อคลาย
มันเกิดจากอะไร เกิดจากการฉีกมันก็จะสร้างพังผืดขึ้นมา ซ่อมแซมตัวเองนี่เราเรียกว่าอะไรติดสมบูรณ์แบบ
โกย ให้มันรู้สึกคลาย
แต่คนไข้บอกว่าไม่ได้รถอุบัติเหตุอะไรหรือไม่ได้ดึงต้นไม้ต้นหญ้าต้นไร่ที่ทำให้มันฉีก
โกยไปเรื่อย
แค่ทำงานอยู่อย่างเงี้ย
พอเรารู้ตำแหน่งโกยเราก็จะไปนวดโกย
ท่าเดิมๆซ้ำเดิม
ท่าเดิมๆมือนี้ก็คลิกเมาส์มือนี้ก็ค้างอยู่อย่างเงี้ยไม่ได้เคลื่อนไหว
เลื่อนโกยข้าง
แสดงว่าเกิดการยึดการเกร็งระยะนาน
ใต้หลัง คลายแล้วก็เกา
อันเนี้ย
ตามร่องซี่โครง
จะง่าย เพราะมันไม่ได้ฉีก พอมันไม่ได้ฉีก
กล้ามเนื้อร่องซี่โครงคลาย
นวดสบายๆแต่ถ้าเกิดว่าคนไข้เป็นเบาหวาน โรคเบาหวาน มันเป็นโรค
ใช่ทำสองข้าง
ข้ออักเสบได้ง่าย คนไข้ก็จะเจ็บ อันนี้ก็ ไม่ต้องรับประกันเขาเลยไม่ต้องไปยุ่งเขามากเพราะข้อเขาอักเสบได้ง่าย
พอมันคลายแล้วเราก็อย่างนี้
ต้อง พึ่งยา ลดอักเสบข้อ
ขยับลง
ๆก็ไม่ต้องนวด
ก็นี่ไง
หรือนวดเบา
นี่ไง
กล้ามเนื้อมันคลาย
ๆอาจารย์ สอบถามครับ
เพราะมันไม่มีใครนวดให้เรา
ถ้าคนเป็นมะเร็งนวดได้ไหม
เป็นมะเร็งตรงไหน
ต้องรู้ก่อน มะเร็งอะไร